สวัสดีครับ วันนี้มาต่อนะครับผม ได้ข้อสังเกตครับ ทำหลายๆอาการหลายๆรุ่นหลายยี่ห้อ เราก็จะมาเจอข้อที่แบบโอเค มันต้องทำยังไงมันต้องแก้ยังไงนะครับ อันนี้ลักษณะขดลวดนะครับ เป็น ลักษณะที่ อาบน้ำยามาไม่ดี การพันเชือกพัน พันแล้วลวดไม่เรียงชิด แน่นนะครับ คือมันมีลักษณะหย่อนหย่อนท้องช้างมั่งอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะของตำหนิครับ การทำไม่ดี QC ไม่ดี ทุกอย่าง เป็นข้อผิดพลาดหมดเลยนะครับ แล้วก็ อาบวานิชมาน้อยนะฮะ ฉะนั้นถ้าท่านจะมองหาขดลวดที่ดีครับ ท่านต้องมองหาความเรียบร้อยนะครับ มองหาความประณีตบรรจงนะครับ ตั้งแต่การพันขดเนี่ยฮะพันลวดนะครับ แล้วก็การอาบวานิชนะครับ โอเค ทีนี้มาดูจุดใหญ่ใจความสำคัญตรง บริเวณขั้ว ข้อต่อหัวสายนะครับ อันนี้ผมเคยแจ้งไปแล้วนะครับว่าความผิดพลาด ตรงนี้นะครับ คือ เอา cable tie มารัดกับสายไฟครับ สายไฟคุณสมบัติทนร้อน ที่มันไม่ได้มีความสามารถ คุณสมบัติที่เกิน เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับตัวนี้ประมาณ 85 องศานะครับ ซึ่งพัดลม เวลามันร้อนเนี่ย มันร้อนอยู่ 60 70 80 ได้นะครับแล้วเวลามีปัญหาคือมันก็ร้อน เป็นร้อยได้เลยนะครับ แล้วทีเนี้ยสายพวกเนี้ย มันก็จะแข็งนะครับ ทำให้การตรวจซ่อม การรื้อการประกอบเนี่ย มันมีแต่อุปสรรคนะครับ ในฉะนั้นฮะการแก้ฮะ ถอดออกแล้วก็ ยกสายนี้ให้สูงนะครับแล้วก็ พันใหม่ฮะ โอเคที่มาดูนี่ฮะ นี่เป็นลักษณะขดลวดที่ ต้องบอกว่าใช้ไม่ได้ฮะไม่ ถ้าเจอแล้วคือทิ้งนะฮะถ้าไม่ทิ้งก็ อย่างตามที่ท่านหลายๆท่านทำคือ อาบวานิชนะครับ ชุบวานิชนะฮะให้มันแข็ง ให้มันอยู่ตัวนะครับเนี่ย ลวดมันยังดิ้นได้ มันจะเป็นลักษณะที่จะ เสียดสีกันได้แล้วก็ช็อตรอบ อนาคตอันใกล้นะครับ แล้วก็เน้นย้ำสำคัญนะฮะตรงนี้นะครับ พันอย่าเอาสายไฟ ติดกับขดลวดนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ